วิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำมูลครับพี่น้องเขื่อนอำเภอราษีไศลครับ นะครับ ฟาร์ม มันเปิดเขื่อนหลายไอ้ประตูหนึ่งสองสามสี่สี่บานครับ นะครับเป็นศูนย์ร่วมนะครับ ของเซียนปลาครับ ต่างๆนะครับพี่น้อง อ่าสารพัดสารพัดทินครับ มาร่วมตัวกันอยู่นี่ครับพี่น้อง ปลากันมีแต่ตัวใหญ่ แม่งครับพี่น้องโอ้ น่า ตัวใหญ่เพิ่นเฮ็ดกัน นี่แหละครับผมวิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ นู่น โอ้ แห้งดีครับ หนึ่งครับ ไปเด้อพอ ได้บ่พอมื้อนี้คลองบ่นี่คลองกัน